ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โฮมสเตย์ของคุณกบมายเมศวรแล้วเดี๋ยวพาไปชมว่าโฮมสเตย์มันสวยขนาดไหน ตอนนี้อยู่กับพี่ดาวลาเซคาวนะคะ มีโอกาสได้มาหามาเที่ยวหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะคะ ก็พามาเที่ยวบ้านคุณกบมายเมศวรที่อำเภอท่าสองยาง พี่ดาวพาชมหน่อยสิว่าบรรยากาศสวยขนาดไหน
ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ อันนี้
อันนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไร
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า เตนะ
ตีน่ะมันคือพิณเหรอมันพิณเหรอเครื่องดนตรีใช่ไหม
ค่ะ เตนะเลย ค่ะ
พี่ดาวเล่นเป็นไหม
เตนะ <laughs>
ไม่เป็นเหมือนกันหมอก็ไม่เป็นเหมือนกัน
ต้องเป็นคนสมัยก่อน หรือว่าคนที่เขาฝึก
เขาใช้ในพิธีอะไรอ่ะ
ค่ะ
ที่
เยอะเลยค่ะ
เยอะเลยเหรอแบบว่าเหมือนเครื่องดนตรีอันหนึงของชนเผ่าเลยใช่ไหม
ค่ะเยอะเลย ใช่ ก็ ถ้าคือแบบพระพิธีกะเหรี่ยงอะไรอย่างนี้ก็
อืม แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็จะ
ก็มีไว้ทำไม
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำกับข้าวหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอยกไว้แบบนี้แล้วก็ปูด้วยดินเหนียวแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็จะไฟจะไม่ไหม้ค่ะ
ก็คือมันจะดับที่ดินเหนียวเหรอ
ใช่ค่ะ จะดับที่ดินเหนียวแล้วก็เวลาเราอันเนี้ยค่ะ
อื ม
ก็คือมันถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้นะคะ ก็เหมือนไฟจะไม่ไหม้ค่ะ เนี่ยมันจะเป็น
อืม
มันจะถ้ายาวเกินใช่ไหมก็ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ แล้วก็จะตั้งหม้อค่ะแล้วก็ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บแต่ถ้าเกิดว่าสาวๆกะเหรี่ยงใช่ไหมเขาก็พอทำกับข้าวเสร็จเขาก็จะเก็บให้เรียบร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้คือบ้านของหนุ่มๆใช่ไหมคะแบบเนี้ย
ค่ะ <laughs> แต่อันนี้ก็คือดูแบบ มันมี
มันเป็นวิถีวัฒนธรรมที่เป็นของชนเผ่าจริงๆเลยใช่ไหมก็ทำกันแบบนี้อันนี้คือคุณกบไม้เมสวนเขาอาจจะต้องการสะท้อนให้เห็นว่าวิถีชีวิตกะเหรี่ยงเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้เห็นว่าใช่ นี่มีอันนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เหรอคะ อันนี้เขาก็จะทำได้ที่ทอเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ เนี่ย
อ๋อ
ที่เขาทอเสื้อผ้า
อ๋อนี่คือเสื้อนี้มาจากอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝ้าย
สำลีฝ้ายเหรอคะ
อ๋อ
แล้วก็ทำแบบเนี้ย เขาก็จะใส่ตรงนี้แล้วเม็ดอะเม็ดจะอยู่ตรงนี้แล้วก็
อ๋อมันก็จะหลุดมาเป็นสำลีเหรอ
ใช่ สำลีจะหลบมาตรงนี้แล้วทีนี้เขาก็จะมา ใส่ตรงนี้ค่ะ ใส่ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหอุปกรณ์เขาเยอะเหมือนกันนะนี่กว่าจะได้เสื้อสักตัวนึง
นี่ แล้วก็
ยังไม่หมด
นี่ค่ะ
เยอะมากทุกคน
นี่นะคะ
โอ้โหอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยเขาก็จะมาใส่ตรงนี้แล้วก็จะหมุนแบบนี้
อืมกว่าจะได้เสื้อตัวหนึ่งนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
แล้ว ก็จะเป็นได้ขึ้นมาใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาก็จะ ใส่ไม้อันเล็กๆแล้วก็ทำแบบนี้ให้มันเป็นเสร็จปุ๊บ
อืมให้มันเป็นก้อนๆ
ได้ปุ๊บใช่เขาก็จะทอผ้า
เหรอ
ตรงนี้เขาก็จะทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ ไอเกแว เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะทำ ได้มาแบบยาวๆเลยเพื่อให้เป็นเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทีนี้อันเนี้ยเขาก็จะ ทาแป้ง
พับไปให้มันเป็นชั้นชั้นชั้นไปเหรอ
อ่ะ ใช่ค่ะ
กว่าจะได้เสื้อแบบนี้มันก็ไม่ง่ายเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตกแต่งลายให้มันเป็นลายเสื้อประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือเย็บเหรอ
อันนี้คือไม่ใช่ทอค่ะ
ไอ้ลายเสื้อนี่ก็ทอเหรอ
ใช่ค่ะทอหมดเลย
โอ้โหโคตรเก่ง
ค่ะ
แล้วอันนั้นคืออะไรอะตะกร้าอะไรอะ
อันนี้ก็คืออาเกกือ
อะไรนะอาแกกือ
ชื่อกือ
ชื่อกือ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
พูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ชื่อเขาเขาเรียกว่าวากญอ คนปากกญอเรียกว่ากือ
กือแปลว่าตะกร้า
กือก็แปลว่า
แล้วเขาใช้ยังไงอ่ะเขา
กระด้ง เอ้ยไม่ใช่กระด้งไอ
ไม่ใช่
อันเนี้ย
อันนี้เขาถือแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเขา คือถ้าเป็นสาวๆใช่ไหม สาวๆหรือว่าผู้ใหญ่เขาก็จะแบบนี้ แล้วก็จะใส่อะไรก็ได้ค่ะใส่ผักใส่ข้าวใส่อะไรก็ได้เขาก็จะประมาณนี้ ค่ะ
อืม
ประมาณนี้
แล้วมันไม่หนักเหรอคะใช้หัวเอาเนี่ย
อ่านานๆไปก็ไม่หนักค่ะ <laughs> เพราะว่าทุกคนเขาทำกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเหนื่อยมากๆก็เขาจะใช้มือตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะ
อืม มันก็ใส่ได้เยอะอยู่นะ
ค่ะ
อืมอลังการจริง
เขาก็จะใส่ผักใส่ อะไรก็แล้วแต่ที่แบบ
ๆอุ้ย
ชีวิตประจำวันที่เขากินได้หรือว่า คือจะ เกี่ยวกับข้าวก็ได้ผักก็ได้ปลาก็ได้ได้หมดอันเนี้ย
อืมไว้ที่ใส่อุปกรณ์เวลาออกไปหามาเข้าบ้านเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้อะไรอ่ะ
อะไรคะอันนี้เหรอคะ
เนี่ยอะไร
อันนี้พีcoffee fiber ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไฟเบอร์ จะเป็น coffee PK Coffee ค่ะ
อืมอันนี้คือน้ำพริกเหรอ
น้ำพริกค่ะ
น่าอร่อยเนาะพี่ดาวเนาะ
บอกไม่ได้ต้องลองค่ะ
ใช่ไหม ไปแล้วเราเดี๋ยวเราพาไปชมแม่น้ำเมยกันค่ะทุกคน นี่ ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านทุกคนดูสิ นี่ขนาดแม่น้ำเมยในช่วงฤดูฝนนะมันขุ่นหน่อยแต่ลงมาในช่วงที่แบบว่าหน้าหนาวหรือว่าหน้าที่ไม่มีฝนนะน้ำเมยจะใสกิ๊บแล้วก็เห็นวิวธรรมชาติภูเขาหุบเขาเราอยู่ท่ามกลางหุบเขาฝั่งนู้นก็เขาฝั่งนี้ก็เขาและเขาฝั่งนั้นคือเขาที่ไม่ธรรมดานั่นคือเขาชายแดนไทยพม่านะคะฝั่งนี้คือฝั่งไทยฝั่งนั้นคือฝั่งของพม่านะคะฝั่งเมียนมาหรือรัฐกะเหรี่ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ สวยนะทุกคนถ้าแบบว่าอยากมาสัมผัสบรรยากาศริมชายแดนที่เป็นธรรมชาติจริงๆแนะนำโฮมสเตย์กบไมเมสวนนะคะถามว่ามารีวิวแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรค่ะ แค่อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวบรรยากาศที่สวยๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
มาชิลมาชมกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยงเผื่อใครอยากสัมผัสธรรมชาติหรือวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เป็นชนเผ่าจริงๆคุณกบเขาพยายามอนุรักษ์อะไรที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ให้ทุกคนได้สัมผัสกันเนาะ แต่ก็อาจจะมีความสะดวกสบายขึ้นมานิดนึงอาจจะไม่ได้100%แต่ว่ามีอาหารมีกับข้าวชนเผ่าอะไรให้ได้ทานกันค่ะ
อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวเพราะว่าคนกะเหรี่ยงเขาจะขายกับข้าวเอ้าผักปลาช่วงนี้ค่ะน่าจะมีเดี๋ยวเราจะ
ใช่ไหมช่วงนี้หน้าฝน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูปลาผ่ากันเนาะคนกะเหรี่ยงเขาขาย
พี่ดาวทำอาหารให้กินได้ไหม
ค่ะ
พี่ดาวทำอาหารให้กินหน่อยได้ไหมอยากกินอาหารกะเหรี่ยงฝีมือพี่ดาว
เมนูกะเหรี่ยงใช่ไหมคะได้สิคะเดี๋ยวจะทำให้กิน
ใช่ค่ะ รอดูนะคะว่าพี่ดาวจะทำเมนูอะไรให้หมอทาน